โอเคเอาเลยครับวันนี้นะครับเราจะมาลุยโหมด Nightmare กันอีกรอบนะครับ
ใช่
ด้วยเซตโอไฮโอนะครับเนี่ยเราจะเล่นโอไฮโอเป็นหลักนะครับ เขาบอกว่าตัวนี้ถ้าอัพไปอ่ะมันจะเก่งไหม
เก่ง
เนี่ยมันเป็นระดับตัวระดับ rare แต่ไม่รู้ว่าจะเก่งไหมนะครับแต่เขากระซิบมาว่ามันเก่งนะครับวันนี้พ่อจะมาเล่นเซตนี้เลยนะครับนี่ มีกอลลี่ตัวนะครับแล้วก็ mythic นี่ตัวตามนี้เลยนะครับมาไปลุยกันดีกว่าลูก
ไปเลย
ระดับอื่นเราผ่านหมดแล้วเราเหลือแค่ระดับนี้ที่เรายังเล่นไม่ผ่านเลย โอเคไป เราจะมาแบบจริงจังกันแล้วนะครับแบบนี้นะหูอัพ 5,000 เลยเหรอ
อัพ5,000แล้วอัพ5,000ปุ๊บ
แต่มันตีแรงอยู่นะ
แล้วมันก็จะลดให้เราอัพ1,000
หรอใคร
ใช่
รู้ได้ไง
ก็ผมเล่นไงผมได้ผม
รอ ไอ้นี่ก่อนเคลียร์ไอ้นี่ก่อนจะรอดไหมเนี่ย
เพราะว่าไม่เป็นไรพ่อ มัวจะ ก็โด
เออ มันจะไปได้สวยนะครับรอบนี้เนี่ยทุกคน ยังไง
เพราะว่า
โหอันนี้วิ่งไว
เรา
อันนี้วิ่งไว
วางแผนมาแล้ว
เดี๋ยวอัพรอบนี้เลเซอร์น่าจะมาถ้าเลเซอร์มานี้ก็น่าจะเก่งอยู่ตัวเนี้ย จึ๊จึ๊โอ้โหมันเยอะจังวะ หยุดนี่มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วเอามันเอามัน เอามันเอามันเอามันตัวหยุดมีประโยชน์มาก4ตัวเลยโอ้โห
เฮ้ย
คือแบบจะหยุดแบบสุดยอดเลยใช่ไหมเนี่ยจะหยุดแบบ
หยุดแบบไม่ให้มันไปเลยเหรอ
ไม่ให้เดิน เอาแบบไม่ให้เดินเลยใช่ไหม โอ้โห จริงจังมาก นี่คือการหยุดแบบจริงจังนะทุกคน
ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
skip ไป พอได้ตังค์แล้วอัพเลเซอร์นี่เลเซอร์มาแล้วเนี่ย นะครับนี่อันเดียวพอ
อ๋อ อันเนี้ยก็ไหว สองอันก็ไหวเหมือนกัน
อันเดียวก็ไหว
ตัวปลาผมดิ
นี่ เอ้ยตัวนี้มันวิ่งยังไงของมันวะโอ้โหเลือดเท่าไหร่อ่ะ ล้านหนึ่ง โหเลือดล้านหนึ่ง อะไรครับ
อันหนึ่งนี่เหรอ
อัพไปเลย มามีปืน2กระบอกแล้ว หยุดให้ยิงหน่อยดิ เลือดล้านหนึ่งเนี่ยหยุดให้ยิงหน่อยดิ หยุดให้ยิงหน่อยดิ หยุดดิ ไม่หยุดเลยมันปิดตามันมองไม่เห็นรอบความหล่อ มันมองไม่เห็นความหล่อเหลาคาง ความหล่อ ดู
น้ำหยุดแล้วเนี่ย
เอาหยุดแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเห็นมาปุ๊บหยุดปุ๊บตายเลย ดูมันวิ่งผ่านไปเฉยเลย เนี่ยถ้าไม่มีหล่อเหลาคางนี่ช่วยอะไรยิงไม่ได้นะเนี่ย เจอเหล่าคางไป นี่เจอความหล่อ เจอความหล่อหยุด
หยุด หยุด ไม่หยุดแต่ก็ตายแล้วมึง น่าเอาอีกแล้วเนี่ย
<laughs> มันมามันก็โดนยิงตาย
ไปซะด้วย
ไม่หยุดอีกเหรอหยุดแล้วหยุดแล้วเอามัน เอามันเอามัน เอามาเลย
เลือกเท่าไหร่น่ะ
เริ่มนั่นแหละลืมดู เจอหล่อเหลาคางของพี่กีตาร์ไปหยุดกันอื้อเลย
ว่าเลย
ดูดิหยุดกันเป็นแถบอ่ะ กีตาร์อัพอย่าลืมอัพเหล่าคางด้วย
โอ้กีตาร์ตั้ง15ตัวแล้วนะ
เออครบแล้วเหรอ
ผม ขนาดผมยังตั้งได้8ตัวเอง
มันตั้งได้แค่15ตัวนะลูก
พ่อ
ไอ้ตันแล้วเนี่ย
ผมอัพเวลา
โอเคไหมฟาร์มไม่ตันแล้ว
พ่อ
อัพตัวนี้ให้เต็มดีกว่าจะได้มีเคียว
โอ้โห
พอมีเคียวแล้ว ดู ทั้งฟันทั้งตีทั้งตบทั้งต่อย
พ่อดู
มีทุกระบบ
พ่อดูซีบีดีก่อน
มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะ โอ้โหดูอันนี้เลือด2,800,000เลยโห ดู ตำรวจอ่ะ เป็นกาดเลยถือแบบถือโล่มาด้วยดู นี่โหดูแบบ เลือด1,500,000 2,800,000เนี่ยตัวเนี้ย ตัวอะไรวะ ไหนชื่อมันปนกันน่ะ แบ็กลาวาแบ็กลาวา นี่ตัวนี้เห็นไหม เนี่ยข้างหลังนี่เห็นไหมมันถือโล่ตำรวจมาแบ็กลาวา เออดูดิ ไม่รอดหรอกเจอความหล่อ
ไม่รอดเพราะมันจะช้า
แบ็กลาวา เหือ
ตาย
หือ
ว่าเวลนาว
เอออัพยาวๆไปเลยอัพแบบอัพทุกให้เต็มทุกตัวเลยนะลูกนะ อัพหล่อเหลาคางให้เต็มทุกตัวเลยมันจะได้แบบ stun เร็วๆ stun รัวๆเนี่ย F40 แล้วทุกคน มาแต่แบบ คลิปนี้มาเล่นโอไฮโอนะแต่ไม่อัพโอไฮโอเลยได้ไงเนี่ย ไม่อัพโอไฮโอได้ไง เดี๋ยวอัพโอไฮโอก่อนหน่อยปื๊ดมาเอ้ย
พ่อ
เอ้ยจริงด้วยลูกพออัพ 5,000 แล้วมันจะให้อัพอีก 1,000 เออเอาเวลเต็มเฉยเลยโอ้เวลเต็มปุ๊บมีเหมือนธง ของคล้ายๆสหรัฐนะ ธงสหรัฐอะ
แล้วตรงแขนแล้วก็เอ้ยแล้วมันก็มีปืนด้วย
เออไหนสองปืนเออใช่ใช่
นั่นแหละ
อู้ระเบิด
อุ้ย อะไรระเบิด
คอม <laughs> โอ้เลือดโอ้มาหลังไหลกันแบบนี้คือ auto เลยนะ6
พูดไปมั่วนะ
wave ล่าสุดเอ้ยหลังสุดกด auto ครับทุกคนนะครับดูเดือดเลือดพล่านดูเดือดเลือดพล่านมากๆนะครับ
คอมไม่เทเหรอวะ
กลัวไม่ผ่านครับ กลัวไม่ผ่านนะครับเพิ่มเอา อะไรวะ
ผมก็จะเพิ่มเหมือนกันนะฮะ
เอออีกตัวครับเอา
คิดว่าผมไม่ยอมเหรอ
อะไรอ่ะ
เป็นลูกผู้ชายนะผมไม่ได้เป็นลูกกระเทย
เอ้ยมันไม่ตั้งอ่ะ
นะตรงแล้ว
โอเคมา
อ้าว
กลัวไม่ผ่านนะทุกคน เออโหหยุดหลับเฉยเลยหลับเฉยเลย
หลับเอ้ย
นาทีแห่งความระทึก โอ้โห วุ่นวายมากครับทุกคน คอมจะระเบิดให้ได้จริงๆ damage โอ้โหบอสมาเลือด 7,000 แกนสโมก ทอเลตนะครับ
ตัวไหนวะ
มา
ไหนอะผมมองไม่เห็น
ใจแอนสิไม่ใช่แกน <laughs> ใจแอนสโมกนี่ไง
พ่อผมไม่เห็นอะ
นี่ตัวหลังสุดเนี่ย โอ้โหแบบคอมจะระเบิดให้แล้วครับทุกคน
ไหนวะ ไหนวะ
นี่ไงหลังสุดเนี่ยตัวที่มันใส่หมวกอ่ะ
ไหนอะผมไม่เห็น
ไม่น่าจะรอดแหละลูกไม่น่าจะรอดนี่เห็นไหม
ผมไม่เห็นกี่ตัวเลยน่ะ
ได้ไงอ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
นี่ไงโอ้โห
พ่อมันไม่เหมือนในรูปเลยอะ
<laughs>
พ่อ มันจะฟันนะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเย้
ผ่านแล้วเว้
นี
ย่
เห็นไหมนี่คือเซตในตำนานที่เราคิดค้นมานะครับเพราะว่าโอเฮโอเนี่ยมันเป็นตัวเริ่มต้นนะครับถ้าโอเฮโอมันเก่งเนี่ยมันจะปูทางให้ตัวอื่นเก่งไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคมาเซตนี้ผ่านแล้วนะครับ
ใช่ ผ่านแล้วเย้
Nightmare นะครับนี่คือการผ่านครั้งแรกของเราใช่ไหมลูก
ใช่
ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.